บ้านอันนี้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาคราชแบรนด์ Official นะคะ คิดฮอดแม่ปุ้ยเลยมาหาจ้ะบ่เห็นแม่ปุ้ยอยู่บ้าน แม่ปุ้ยมาเป็นนะคะ แม่ครัวนะคะมื้อแรกมีหยังคือว่ามีหมอลำมาติ
มี
หมอลำติ
แดนเซอร์สาวสวย
โน้มื้อแรกมีหมอลำเอามี
เลิศ เออเต้นผู้ใดเต้น
แสดงว่ามีหมอลำกับแอบแซบบ่ได้ตัวนี้
บ่ได้
คือ คิดถึงแม่ปุ้ยนะคะ
เขาแซ่บแต่เมื่อเช้านี่
แม่ปุ้ยทำอะไรคะ
ยำจ้ายำเจ้ายั่วนี่ไง
ยำยั่วๆสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ
จ้า
แม่ปุ้ยบอกว่ายำยั่วๆไปบ้านพี่หนูนาพี่หนูนาบอกว่าอ๋อคิดฮอดแม่ปุ้ยให้นะเจอแม่ปุ้ยน่ะสิไปบ้านพี่หนูนาน้ำระหว่างสิเด
โอ้ยบ่ได้
ยำใส่อะไรบ้างตอนนี้อีเวนต์แม่ปุ้ยเยอะนะคะไปไหนไม่ได้นะคะ
ยากน้ำเบียก ไปไม่ไหนไม่ได้ไม่ได้ก็จะได้
มื้อนี้มีออเดอร์ลงโคกน้องหน้าบอ
บ่ได้มีเหตุบ่ได้เหตุจมมาสั่ง
จมอีหยังจะสิไปนิ้วกระดอกกระแดกเขาเจ้าว่าสร้างก็อยากไป
ไม่ใช่ ของน้องนมเปรี้ยวไง
อ๋อน้องนมเปรี้ยวบ่มักมากันเลยเรียนมาเขาว่าเกลียดอะไร ได้อย่างนั้นได้ยินบอเขาว่านะ สวัสดี
มาซิม มาซิม
เออ มาซีมทหารมาตัวนี้ แม่นบ่จ้า
มาแล้ว ฮันเดเขาสิร้องเพลง
หมอลำบ่จ้า
นี่เด้นักร้องนะคะคนหนึ่งนักร้อง
นักร้องบ่จ้าหนูพร้อมแล้วจ้าหนูพร้อมแล้ว
เอาเดี๋ยวจะเป็นคนนี้
จัดจ้าน วัยรุ่นกิน
คนส่งกับเบิร์ด
สวัสดีทุกท่านนะคะ หมอลำนะคะเสียงเพลงเริ่มแล้วนะคะ จ้ากำลังเบิ่งแม่ปุ้ยนี่ค่ะก็มีข้าวหมกมาเสิร์ฟน้องเคซี่นะคะ เพิ่นเอาข้าวหมกมาเสิร์ฟน้องเคซี่นะคะ หนูกลับมาหนูก็เลยแวะมาสวัสดีแม่ปุ้ยเฉยๆค่ะนะคะ สวัสดีแม่ปุ้ยเรียบร้อยแล้วหนูก็จะกลับบ้านไปพักผ่อนทำงานบอกงานบ้านต่อนะคะ แม่ปุ้ยก็สุขสบายเหมือนเดิมนะคะ เรามีกิจกรรมร่วมกันเยอะเนาะแม่ปุ้ยเนาะมาอยู่ที่นี่นะ
แมนกิจกรรมนั่นนี่นู่น
ใช่ค่ะบ้านนี้ก็เป็นบ้านที่อบอุ่นน่ารักค่ะ200กว่านะคะ เพิ่นอบอุ่นค่ะเพิ่นน่ารักคืออย่างนี้ อยู่กันแบบซอยเหลือซึ่งกันและกันได้จากความสามัคคีนะคะ
ไปกิน
ความสามัคคีของชาวบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะคะ
เอาถ้วยมาด้วย
ยำฝีมือแม่ปุ้ยค่ะ
กินข้าวปุ้นอยู่บ่ข้าวปุ้นก็มี
หนูยังไม่หิวเลยค่ะหนูเพิ่งกินมา อันนี้ข้าวหมกค่ะ
กินข้าวหมกสิ
กินสิคะรีวิวสิ แม่ปุ้ยรีวิวข้าวหมกสิคะ
กำลัง นะคาราโอเกะ
ไส้อะไรคะไส้อะไรคะ
ใช่ก็มีมะพร้าวอ่อน มะพร้าวแหละบ้านซีมสักวันแหนบ่จัดจ้านกับบ้านบ่ส้มแห้งสันกะยาน
ไผ มันบ่สุก
บ่ส้มแห้งยาเธอนะ
ยำยั่วๆฝีมือแม่ปุ้ยค่ะ
เออ อ๋อทำก่อน
วันนี้ได้กี่เมนูแล้วคะคุณแม่ปุ้ย
อ๋อ แกงหน่อไม้ ตอนแรกเนี่ยแกงปลา ต้มเนื้อ
ค่ะ มาทำได้กี่วันแล้วคะ
สอง
2 วันแล้วใช่ไหมคะ
แต่วันนี้มาเต็มตัวปิดร้านทั้งวันเลย
ไม่ได้ขายลูกชิ้นใช่ไหมคะวันนี้
ไม่ขายค่ะ
อันนี้ขวดสดๆใหม่ๆเลยป่ะนี่
ใช่ อร่อยอยู่เดิมถ้าใส่ถุงไหม
เอาใส่ถุงก็ได้ค่ะเอาไปฝากน้อง
ครับ ใส่ถุง
เอาไปฝากน้องหญิงเล็กหนูก็จะกลับบ้านไปพักผ่อนอาบน้ำอาบในมื้อแลงมาดูหมอลำ
มาเด้อมาแล้วนะเด้อ
แต่ว่าหันหมอลำอยู่ใส่
เธอจะมาดู ถ้าเข้ามานะเธอจะได้หลากหลายเอาคลิปอะไรผู้ชายหรือ ฉันจะให้นักร้องคนตะกี้นี่ร้องเพลงแล้วก็จะให้ทิปเขา
แจกทิปได้บ่วันนี้แม่ปุ้ยจะแจกทิปนะคะ
ร้องเพลงพอ จ้านั่นคนนั้นน่ะเขาร้องเพลงพอนะ
น้องทหารนะใช่ไหมคะ
จ้า บทจัดจ้านเดี๋ยวสูไปหามาอีก
ไม่จัดจ้านนะคะก็อย่างเดียวอ้าวก็ธรรมดาแล้วเนาะสาวสาวโอนโอนเลดี้เฮ็ดเนาะก็ต้องธรรมดาแล้วเนาะ
ชิมดูสิ
เอาเพิ่นใส่แล้วบ่พักเนี่ยพ่อบ่
ใส่แล้ว
บ่ใส่เลยล่ะ
เราใส่ซ้ำนี่เราเฮ็ดแบบนี้
เพิ่นใส่ซ้ำนี่ เพิ่นยังสิเฮ็ดอีกเด้มื้อแลง
เราเฮ็ดแบบนี้เราจัดการเราได้ทำมักเราได้ปรุงเอาเลยค่ะ
บ่อ้อมบ่ค่ะ
เป็นยังไงจ๊ะทุกคนชิมแล้ว
แม่น
แซ่ยังไม่ซิม
โอ้ยมันบริซิมไม่เอาสวดจ้ะ เกิดไม่มาแตกเลยสวด
ทายค่ะทาย
ถ่ายแล้วค่ะนะคะขอบคุณแม่ปุ้ยนะคะ หนูเพิ่งมานะอันนี้ของฝากแม่ปุ้ยนะคะขอบคุณเจ้าภาพด้วยหนูก็จะ
ขนมจีนเอาไหม
ไม่เอาไม่เอาเอานี่ไปฝากน้องหญิงเล็กแล้วหนูก็จะไปพักผ่อน
เออ
หญิงเล็กได้เตียงสระใหม่แล้วนะ
บ้า
พี่นาซื้อเตียงสระให้ใหม่เลย
เลิศมากเลิศ
แล้วได้กันทุกคน เลิศไหม
เลิศ
แม่ปุ้ยได้เตียงนั่ง
เออ
หญิงเล็กได้เตียงสระ
จ้ะ
เออเลิศ นะคะ
เข้ามานะตอนเย็นนี้นะคนเดียวก็เข้ามา
มาเฮ็ดหยัง
เอาก็มาถ่ายคลิปยังว่าเพื่อนบอกอยู่เจ้าภาพบอกนะดิ
มาถ่ายวิดีโอ
ก็หมอลำใส่หมอลำ
เขาอนุญาตแล้ว เขาอนุญาตแล้วถ่ายลงไปมีแดนเซอร์
มา หาผู้บ่าวได้บ่
น้องฟิวก็จะเป็นแดนเซอร์แล้วมาใส่ชุดสวยๆออกมา
นี่ ผู้ใดจะกินนำเนี่ยตั้ง
โชว์ให้ดูแต่ละคน
มันเสืออย่างนี้ว่าหนังแหม
ผู้ใดว่านาง
หนังตอนนั้นไหม
อันแพ้หนังแต่วันเป็นคาราโอเกะบอกเขาเปิดเศร้ามันอยู่นะ
หมายความว่าไงจ้ะหมายความว่า เป็นจอหนังก็จริงแต่ว่าเปิดให้มันเป็นคือยังหมอลำมันสิบ่จ้า
เปิดมาแล้วจริงแล้วก็เขาออกไปเต้นกัน
อาตีว้ายวัฒนธรรม หนูบ่เคยเห็นหนูนึกว่าเป็นหนังได้นี่ ที่อ๋อหมายความว่าฉายออกไปเป็นหมอลำนั่นก็เหมือนจอโทร
แม่ม่วงแล้วก็บอกเคยเห็นแต่แม่นี่นะเห็น บ่แม่นหนัง
เออไม่ใช่สารนะ
บ่ได้แม่นนะปู่สายนะเบื้องหนังด้วยค่ะบ่ได้แมนเขาจะเอาเตียงอันนี้ออกไป นะคะ
เด้ เอาขึ้นเลิศแท้
เลิศ
เราต้องมาดูหมอลำเห็นจอหนังว่าเป็นหนังนะจ้าหมอลำค่ะ
บ่แมนหมอลำค่ะเป็นไปถ่ายให้ดูเลย
ไหนคะแม่ปุ้ยหนังมันจะทำแบบไหนแม่ปุ้ยอย่าโกหกหนูนะ
เรื่องอะไร
ค่ะ นะคะแม่ปุ้ยก็จะพาไปรีวิวนะคะ บ่แม่นหนังจ้าหมอลำแล้ววา
มาจริง
หนูไม่เคยเห็นที่บ้านหนูเป็นจอแบบนี้ก็มีแต่หนังนะคะ
นี่ไงเขาจะร้องแล้วเนี่ย เออ
สวัสดีทุกท่านนะคะ ไหน
ลองดูจะรีวิวให้ลองให้หน่อยว่า
อันนี้หมอลำใช่ไหมคะ
เออนี่นะเปิดเป็น เนี่ย
สวัสดี อันนี้เป็นหมอลำใช่ไหมคะ หมอลำบ่จ้า หมอลำแบบใดคือไม่จอหนัง
เปิดขึ้นจอ
อ๋อเปิดใส่จอหนูไม่เข้าใจหนูไม่เคยเห็นค่ะหนูเห็นแต่จอหนังแล้วเป็นหนังกลางแปลงอันนี้คืออะไรคะ
เปิดให้เบิ่งข้างนอกนิดนึง
ก็ได้ร้องคาราโอเกะ
อ๋อเป็นคาราโอเกะจอภาพยนตร์อ๋อเป็นหมอลำจอภาพยนตร์แม่ปุ้ยเต้นยังไงคะเวลาเต้นเขาทำยังไงคะ
เขาจะเอาเตียงมาก่อนค่ะ
ไหนเชิญค่ะ
ไม่ได้มันต้องมีเวที เดี๋ยวดูนี่แป๊บหนึ่ง
เป็นแบบนี้ค่ะ
ไม่ติดลิขสิทธิ์ใช่ไหม
ไม่ติดลิขสิทธิ์ค่ะเป็นหมอลำ เป็นหมอรำนะคะ หมอรำจอภาพยนตร์ใช่ไหมคะ
แต่มันเป็นคาราโอเกะ
แม่ปุ้ยยืนอยู่ตรงนี้หน่อยขอถ่ายรูปหน่อยหมอรำจอภาพยนตร์นะคะ1 2 3ยิ้มสวย หมอลำจอภาพยนตร์
เออ
ฉายหนังก็ได้
นี่ นี่เห็นไหมนี่ นี่เป็นคาราโอเกะ
เต้นฟ้อนดู
แล้วก็มีเหมือนโบราณนะเธอเห็นไหมมียิงตุ๊กตาอย่าเพิ่งไปรีวิวตรงนั้นก่อน
รีวิวอะไร
รีวิวเขายิงตุ๊กตาเหมือนบุญโบราณน่ะนะ
อ๋อตรงนั้นมีตุ๊กตาด้วยใช่ไหมคะแม่ปุ้ย
จ้า
แม่ปุ้ยพาไปรีวิวนะคะ
เหมือนเราดูหนังกลางแปลงแล้วมันมี
อ๋ออันนี้ก็บ้านพ่อผู้ใหญ่นะคะแม่ปุ้ยจะพาไปรีวิว
งานวัดไง มีเต้นดึง เขาเรียกว่าอะไรนะ เต้นดึง
หมอรำจอภาพยนตร์มันบอ
นี่แหละคาราโอเกะ
ว่าไงหนูฮีน <laughs> หมอรำจอภาพยนตร์แม่ปุ้ยพาไปดูนะคะวัฒนธรรม เองยิ่งบอเป็น
ยิ่งเป็นอยู่
นี่
แม่ปุ้ยลองยิงสิคะ
อุ้ยไม่จะกวนนี่
แสดงว่าบ่มีงานเลยก็เลยมานี่เด่นเนาะ
ยิงที่เบิร์นเอกถ้าบ่มีงานอันนั้นก็บ่มีนี่ไอ้บ้าเอกยิงให้เบิ่ง ยิงให้มันโตเอกก็
หมอรำจอภาพยนตร์นะคะ
ว้าย เอก ผู้ใดยิงตกเอาผู้ใดยิงตก
เรา
ตกแค่คน
สวัสดีค่ะพ่อใหญ่อันสรุปได้เท่าใดหนูบ่อยู่บ้าน
23,000ครับผม
อ๋อได้23,000เอาบ่เป็นหยังก็ถือว่าดีอยู่ออกพรรษาเขาก็มีบุญคือกันโอเคค่ะขอบคุณค่ะนะคะ
มาเดินหน้านะ
จ้านะคะสวัสดีทุกท่านนะคะ
มึงเจอโรคผีดำดิเฮ้ยผีดำ
ยิงให้หน่อยให้ตกหน่อยนี่
เลย 23,000จ้าบ่ฮอด 30,000ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเราถวายพระด้วยวันนั้นนะคะสาธุด้วยนะคะ
ได้ยิงตกจะค้อนผู้บ่าวก็ดี
แล้วตอนเย็นเจอกันนะแม่ปุ้ย
จ้าจ้า
ปะ หมอลำจอภาพยนตร์นะคะ ครั้งแรกครั้งแรกค่ะ
ไม่